สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิติครับ นาทีนี้วันนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของ Chat GPT ถือว่ากำลังตกขบวนโลกาภิวัตน์เพราะแชทบอทปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่สามารถแก้ปัญหาตอบคำถาม ตอบโจทย์ความต้องการ หรือแม้แต่ตอบโต้กับมนุษย์ นับวันจะฉลาดจนเกรงกันว่าจะล้ำหน้ามนุษย์ด้วยซ้ำไปกำลังมาแรงสุดๆ โดยเฉพาะ OpenAI ของสหรัฐ เรื่องนี้จีนยอมไม่ได้เด็ดขาด หลายบริษัทเทคของจีนจึงได้ซุ่มพัฒนาแชทบอทเช่นกัน และมีความก้าวหน้าชนิดที่กำลังหายใจรดต้นคอสหรัฐ อย่างเช่นผลงานของไป่ตู้และอาลีบาบาเป็นต้น คำถามตามมาทันทีว่าของใครระหว่างของจีนกับสหรัฐจะเหนือกว่ากัน และเทคโนโลยีนี้กำลังเปลี่ยนแปลงโลกอย่างไร ต้องไปดูมุมมองของคนที่คลุกคลีเป็นตัวจริงเสียงจริงในวงการนี้ครับ อาจารย์ครับเรื่องของ Chat GPT เนี่ยผมดูคอมเมนต์ของหลายๆคน คนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ ที่อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่สันทัดกรณีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่อง เอ ไอ เนี่ยนะครับเขาบอก Chat GPT นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เป็นการปฏิวัติโลกเป็นการเปลี่ยนโลก ในทัศนะของอาจารย์มองว่าอาจารย์ตื่นเต้นกับมันมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับคือตัวผมในฐานะที่จริง ๆ แล้วเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยได้จับเทคโนโลยีมาหลายตัวแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำงานมาหลายอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับก็คืออาจจะเคยทำเรื่องของอุตสาหกรรมการเงินอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซ
อ่า ครับ
นะครับหรือล่าสุดก็มาทำเรื่องของเชิงของมวลชน
อ่า
นะครับต้องเรียนตามตรงเลยว่าโอ้โห ตัวนี้เนี่ย
ครับ
มหาศาลเลย
อ่า
เหมือนเป็นระเบิดนิวเคลียร์ลงเลย
นิวเคลียร์เลยนะ
เป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์เลยครับ
<laughs> ครับ
มันเป็นระเบิดนิวเคลียร์เลยคือเรียกว่ามามาเป็นการ
อืม
disrupt
ครับ
นะครับหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงในวงการเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
ครั้งใหญ่
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าว่าทุกวันนี้เนี่ย เอ ไอ เนี่ยนะฮะ นะครับที่มีความสามารถมากเนี่ย
ครับ
มันถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการต่อยอดได้เกือบทุกเทคโนโลยีเลย
อ๋อใช่
ด้วยเกือบทุกวงการเลย
ครับ
ผมพูดเป็นภาษาง่ายๆเลยครับ
อ่ะ
มันเหมือนกับจะมาทำให้เรียกว่าเกือบทุกเทคโนโลยี
ครับ
นะฮะที่สามารถจะเอาตรงนี้ไปประสานใช้เนี่ย
อืม
มีความฉลาดขึ้น
ใช่
คือทำอะไรได้อัตโนมัติเรียกว่าดึงภาระหน้าที่ไปจากมนุษย์แล้วกันผมใช้คำนี้นะ
อ๋อนิยามของ Chat GPT ในความหมายของอาจารย์คืออะไร
ครับก็คือ ChatGPT เนี่ยก็คือเป็น generative เอ ไอ
ครับ
นะครับมันคือ เอ ไอ ที่สามารถที่จะพูดง่ายๆว่าคิดเองได้
อืม
เราก็มาทำเป็นแชททำเป็นแชทมันคือการที่เราเนี่ยถามตอบถูกไหมครับด้วยและปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าทันทีที่
ครับ อืม
ChatGPT เนี่ยเปิดตัวมาห้าวันนะครับ
ครับ
นะฮะ user เนี่ยห้าล้านคนละ
โอ้โหอันนี้มันถือเปิดตัวที่อเมริกาตอนที่ November ปีที่แล้วพฤศจิกายนปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ ซึ่งเหนือกว่า การเปิดตัวของทุกๆแอปพลิเคชัน
ใช่เพราะถึงมกราคมเห็นก็บอกว่า
ทุกๆแพลตฟอร์ม
ChatGPT มียอดผู้ใช้ทั่วโลกหนึ่งร้อยล้านคน
ใช่
เร็วที่สุดแล้ว
เร็วมาก
ครับ TikTok เนี่ยก็บอกใช้เวลาหนึ่งร้อยล้านคนเนี่ยเก้าเดือนนะ
เร็วมาก ใช่
แต่นี่ใช้แค่สองเดือน
ใช่
อาจารย์ใช้อยู่แล้วทุกวันนี้
โอ้ ใช้ผมผมผมสมัครเป็น
ใช้มานานหรือยังครับอาจารย์
<laughs> สมัครเป็นตัว plus ของเขาด้วยตัวจ่ายตังค์ด้วย
<laughs> ครับ อ๋อครับ
ใช่ใช่คือเรียกว่าตอนนี้ใช้ถามแทน Google แล้วนะครับ
คำตอบที่ได้อาจารย์ พอใจความถูกต้องแม่นยำหรือว่าให้ไอเดียใหม่ๆมากน้อยขนาดไหนครับ
มันคล้ายๆกับเราเรามีทีมงานแล้วกัน
อืม
นะครับ หรือเหมือนกับเรามีเลขา
ครับ
นะไปช่วยหาข้อมูล
อ๋อ
นะฮะแล้วมันนอกจากหาข้อมูลแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงด้วย
อย่างนี้อาจารย์ไม่ต้องจ้างเลขาแล้วสิ
<laughs> ถ้าเป็นเรื่องนี้นะ
<laughs> ครับ
เอ่อเราอาจจะให้เลขาเราทีมงานเราไปใช้ ChatGPT อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับอาจารย์พูดถึงเหมือนกับเป็นระเบิดนิวเคลียร์
ครับ
ก็มีคนวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆนานาครับว่าต่อไปเนี้ยสงครามระหว่างจีนกับสหรัฐไม่ใช่สงครามการค้าแต่อาจจะกลายเป็นสงครามเทคโนโลยีจาก
ครับ
ChatGPT จาก เอ ไอ นี่แหละฮะ
จริงๆ สงครามเทคโนโลยีเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วเกิดมาในขึ้นทุกๆยุคทุกสมัย
ครับ อืม ใช่
เอาใกล้ๆเลย TikTok
ครับ ใช่ใช่
ก็เหมือนเป็น ระเบิดอันนึงละใช่ไหมครับของทางโซเชียลมีเดียที่มาบูมกันเนี่ยวันนี้เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
user TikTok เนี่ยเติบโตเร็วมาก Facebook ก็ยอดไม่โตมาสักพักแล้วจนหุ้นเขาก็ข
ใช่ คึรับ
้นลงขึ้นลงนะมีความเชื่อมั่นตกลงเพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันต้องโตขึ้นโตขึ้นถูกไหมพอพอไม่โตปั๊บเนี่ยมันเกิดปัญหา เราก็เห็นเลยว่าทาง
ครับ
Facebook Instagram นะครับซึ่งเป็นบริษัทเครือเดียวกันเนี่ยเขาก็ออก
ครับ
Reel ขึ้นมา
ใช่
ก็เป็นเป็นวิดีโอสั้นเพื่อเพื่อจะมาสู้กับ TikTok ประเทศที่เป็น
ใช่
user อย่างเราก็ได้เปรียบเนาะเพราะเราใช้ได้หมด
ครับ ใช่ใช่
<laughs> เราใช้ได้หมดจะของฝั่งอเมริกาของฝั่งจีนเราเราเราใช้ได้หมดถูกไหมครับ
อ่าอ่า ครับ มันมีคำกล่าวอย่างนี้ครับเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยกลัว TikTok
ครับ
แต่ตอนนี้จีนเนี่ยกลัว ChatGPT ของอเมริกา อาจารย์คิดว่าบรรยากาศของการแข่งขันเนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงความก้าวหน้าของจีนเมื่อเทียบกับ ChatGPT หรือฝั่งอเมริกาก็ตามแต่เนี่ยสูสีกันไหมครับ
ถ้านับเรื่องไทม์ไลน์ตัวของฝั่งจีนเนี่ยเขาพัฒนาทีหลัง
ครับ
ตัว OpenAI คือบริษัทที่พัฒนา
ใช่
ChatGPT เนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ครับ
founder ก็เกิดมาจากห้าหกคนรวมถึงคนที่ดังๆด้วยคืออีลอน มัสก์
อ่าใช่
นะครับแล้ว Microsoft ก็ลงทุนก็ตอนนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันสิบห้า
ครับ
ในขณะที่ฝั่งของจีนเนี่ยเขาก็มาเริ่มพัฒนาปี สองพันสิบเก้า
ครับ
นะครับโดยโดยโดยไป่ตู้นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งไป่ตู้เนี่ยก็คล้ายๆกับ Google อะครับ
ครับ
นะคือเป็นเป็น Search Engine ถูกไหมเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า
Search Engine ใช่ ครับ
ในประเทศจีนน่ะไม่ว่าจะด้วยกฎระเบียบหรือด้วยสภาพตลาดก็ตามนะครับมันก็ทำให้ฝั่งตะวันตกอ่ะเข้าไปมีแพลตฟอร์มในประเทศจีนยากทีนี้ทางไป่ตู้เองเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำ
ครับ ใช่
เนาะในการที่มาเพราะภารกิจมันใช่
ครับ
ทางทางทาง Google เองอ่ะเขาก็ผลกระทบเยอะนะกับการที่ว่า
ครับ
ChatGPT ตัวนี้ไปอยู่ที่ Microsoft
Google เอง บริษัท Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่เนี่ย
ครับ
ก็อยู่ไม่หยุดนิ่งเหมือนกันพยายามที่จะสู้กับทาง
ครับ
OpenAI
ใช่
ผมว่าดูปริมาณบริษัทต่างๆที่ยังฝั่งอเมริกาที่เราทราบก็คือ Microsoft OpenAI นะครับมี
ครับ
มี Google ของ Alphabet แต่พอไปพูดถึงฝั่งจีนเนี่ย
อืม
เท่าที่ข้อมูลที่ผมทราบมานี้โอ้โหจีนมีบริษัทด้านเทคเยอะแยะมากมายมหาศาลนะ
ครับ
ที่กำลังจะพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Chat GPT เวอร์ชันของจีนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Tencent นะครับ Alibaba เจ ดี ดอท คอม นะครับ NetEase จิปาถะเยอะแยะมากมายผมไปดูแล้วน่าตกใจเพราะว่าโอ้โหนี่จีนก็แอบซุ่มมา
ครับ
ขณะที่อาจจะเรียกว่าฝั่งตะวันตกคาดไม่ถึงหรือเปล่าครับ
เรื่องแบบนี้เนี่ยบางทีมันมันก็รู้ทันกันเนาะ
อ่า
นะครับเขาก็จะรู้ความเคลื่อนไหวแหละ
ครับ
นะครับว่าว่าแต่ละฝั่งเนี่ยทำอะไรกัน อย่างที่เราเห็นความเคลื่อนไหวของจีน หรือว่าอาไปตู้ครั้งนี้เนี่ยนะครับที่ที่อาจจะช้ากว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยสักประมาณ สามสี่
ครับ
ปี
อืม
นะครับแต่มันก็มันก็คือการที่ว่าเออพอเขาเรียนรู้เขาเริ่มเห็นความสำคัญแล้วเนี่ยทุกบริษัทแหละครับนะครับเขาก็ต้องเฮ้ยโอ้โหอันนี้คือคือระเบิดนิวเคลียร์แน่นอน
ครับ <laughs>
ถูกไหมฮะผมก็เชื่อว่าเขาก็มองเห็นแล้วเขาก็เลยถึงได้ทำนะแล้วอาไปตู้ก็ก็เรียกว่ามาทันกันพอดี
ครับ อ่า
นะครับเขาก็เพิ่งจะเปิดตัวไป
เห็นว่ามีนาคมนี้เองที่ผ่านมา
ใช่
Ernie Bot เนี่ยนะอาจารย์
ใช่ครับคือ
ถ้าจะเปรียบเทียบกับจี พี ที กับ Ernie Bot อาจารย์คิดว่ามันแตกต่างหรือว่ามันคล้ายคลึงหรือว่ามีจุดเด่นจุดด้อยที่มันต่างกันยังไงครับ
คือ Ernie Bot เนี่ยภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าเวนซินอียันซึ่งก็โอเคเขาก็ใช้เวลาในการพัฒนานะครับแต่ถามว่าเขามีเขามีข้อแตกต่างไหมเขาก็มีเขาเขาก็จะเน้นในส่วนของประเทศจีน
เห็นว่าภาษาจีนเป็นหลักเลย
เป็นภาษาจีนเป็นหลัก
คือเขาบอกว่าสามารถตอบเรื่องราวเกี่ยวกับที่เป็นภาษาจีนได้ได้ดีกว่าอังกฤษ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องตลาดไม่ต้องห่วงเพราะตลาดจีนก็มหาศาลมากอยู่แล้ว
ใช่คือจริงแพลตฟอร์มจีนเขาก็ต้องเน้นเน้นเน้นของจีนเขาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานถูกไหมครับเสร็จแล้วเขาก็ก็จะมาถึงเรื่องของคนที่ติดต่อค้าขายกับจีน
ใช่ ครับ อือฮึ
ก็ต้องมาใช้เขาอ่าอย่างเช่นอ่า
ครับ
WeChat อย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมฮะ WeChat ใครที่คุยกับคนจีนทำธุรกิจกับจีนก็ต้องรู้เลยว่าว่าว่าต้องมาใช้ WeChat
ครับ
นะฮะ WeChat ก็จะมีฟังก์ชัน
อือฮึ
เนาะที่ว่าเราเป็นคนต่างชาติอะพิมพ์ไปปั๊บอะ
อ่า
นะฮะพิมพ์ภาษาไทยนั่นแหละ
อ่า
นะพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดเปลี่ยนเปลี่ยนภาษา translate
ครับ อ่า ใช่
ก็กลายเป็นภาษาจีนเลย
ผมว่าจีนก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับคือนอกจาก
ครับ
ไปตู้แล้วเนี่ย
ครับ
อาลีบาบาเขามาแรงมาก
ครับ
อาลีบาบามีเขาเรียกว่า ถงอี้
ครับ
สวนเหวินเนี่ยนะครับ
ครับ
คือแก้ปัญหาคล้ายๆกับว่าไปตู้เจอปัญหาอะไร
อืม
ทางอาลีบาบามาแก้ให้หมด
ใช่
ภาษาจีนไปตู้ทำได้ดีภาษาอังกฤษไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
แต่อาลีบาบาแก้ปัญหาได้ทั้งจีนทั้งอังกฤษมันไม่ต่างกับ ChatGPT เลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับใช่มันก็มันก็จะวาง positioning ที่แตกต่างกันเพราะทุกคนก็มีมี
อ่า
resource มีต่างๆที่เขาจะจะลงทุนนะเนาะสร้างกันมานะฮะในขณะที่ฝั่งอาลีบาบาเนี่ยเขาก็จะมองว่าเอ้ยว่าระบบนิเวศของเขาเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
นะครับของบริษัทในเครืออาลีบาบาเนี่ยมันจะมีความเป็นเป็นติดต่อกับกันกันระหว่างประเทศมากกว่า
ครับ ใช่
นะครับเขาก็จะไปเน้นของภาษาที่ที่หลากหลาย
เขาบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกเองนะมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบประเทศที่ใช้ ChatGPT การเติบโตนี่มันเร็วมากอย่างที่อาจารย์ว่าย้อนกลับมาที่จีนก็เหมือนกันครับคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าการที่ OpenAI จะไปขยายธุรกิจที่จีนไปลำพังคงจะยาก จะต้องมีหุ้นส่วนธุรกิจในจีน ถึงจีนจะอาจจะยอมรับได้ เพราะว่าจีนห่วงเรื่องของความมั่นคง
อืม
เรื่องของ Cyber Security
ครับ
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่จีนมีข้อจำกัดอย่างนี้มันจะเป็นอุปสรรคในการพัฒนา เอ ไอ ของชาติตะวันตกหรือว่าของจีนมากน้อยแค่ไหนครับ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ
ใช่
ในยุคนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่ นะครับที่มีข่าวบางองค์กรเนี่ย
ใช่
นะเขาความลับเขาเขาหลุดเนี่ยเพราะว่าเขาก็ไปให้
อืม
ChatGPT เนี่ยในการวิเคราะห์ผล
ใช่อันนี้สะท้อนความกังวล
นะครับ
คนระดับโลกอย่างอีลอน
ครับ
มัสก์ซึ่งสนใจเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
เขาออกมาเตือนนะครับว่า
ครับ
ต้องพึงระวังกับการใช้ ChatGPT เพราะว่ามันจะมีบางเรื่องราวที่เป็นภัย ทั้งส่วนบุคคลทั้งภัยระดับนานาชาติระดับสากลก็ได้ซึ่งเรื่องนี้จีนเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่าจีนเองเขาก็มีเหตุผลที่สมเหตุสมผลโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคง
ครับ
การกลั่นกรองจะต้องมากกว่าของชาติตะวันตกเพราะว่าเขามองว่าจีนก็ต้องมีอัตลักษณ์ในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของตัวเอง
ครับ
อาจารย์คิดว่าแนวคิดของจีนแบบนี้สมเหตุสมผลไหมครับ
ผมเชื่อว่าสมเหตุสมผล
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็จริงๆผมก็เชื่อว่าชาติตะวันตกเองก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่าจุดนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้วกันเขาก็ต้องมองเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันการที่มองว่าขับเคลื่อนนวัตกรรมนวัตกรรมไปข้างหน้าก่อน
ใช่ ครับ
นะครับแล้วค่อยมาแก้ไขความเสี่ยงเนี่ย mindset ของแต่ละประเทศจะแตกต่างกันบางประเทศก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้เพื่อให้เขานำนวัตกรรมขึ้นไปและก้าวไปข้างหน้า
ใช่ครับ อืม
ถูกไหมในทางประเทศเองบอกเฮ้ย
ครับ
อันนี้เสี่ยงนะเลยไม่ให้นวัตกรรมนี้เกิดขอฉันดูก่อนเป็นเคส by case
มันมีปรากฏการณ์ซึ่งอันนี้รัฐบาลจีนเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าความตื่นตัวของคนจีนกับเรื่องของ จี พี ที เนี่ยเยอะจริงๆนะครับ
อืม
ไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆมีแอปพลิเคชันมากมายที่เป็น จี พี ที ปลอม
จีพี
เป็นแชทจี
ทีปลอม
พี ที ปลอมเป็นข้อมูลที่หลอกลวงบ้างเป็นข้อมูลที่เชื่อถือไม่ได้บ้างเป็นข้อมูลที่เป็นหนทางในการ
ใช่
ทำมาหากินของพวกมิจฉาชีพ
ผมผมให้ให้เทคนิคไปอย่างเดียวเลยดีกว่า
ครับ
นะครับหลอกลวงพวกนี้เขาไม่ต้องการอะไรเลยฮะนอกจากข้อมูลส่วนตัว
สื่อทั่วโลกให้การยอมรับนะครับว่าจีนตื่นตัวเรื่องของ Chat จี พี ที มากมายเหลือเกินเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
เมื่อย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ยความตื่นตัวแบบนี้อาจารย์คิดว่าจะทำให้พัฒนาการเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ จี พี ที ของจีนเนี่ย มันจะ ไปแบบกูไม่กลับไหมฮะ
แน่นอน
อืม
นะครับสมควรจะตื่นตัวอย่างยิ่ง
อืม
นะผมต้องถามกลับก่อนว่าวันนี้
ครับ
พวกเราอะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นตื่นตัวแค่ไหน
ใช่
คือคืออันนี้เป็นที่รู้กันนะครับว่าว่าเรื่อง
อืมฮึ
Big Data เรื่อง Data เนี่ย
ครับ
ที่จีนเนี่ย
อืม
เป็นแบบต้นๆเลย
ใช่
ถือว่าจีนนี่มองโลกตลอด
ใช่
ข้อจำกัดที่บอกว่าเอ้ยเขามาหลังจากอเมริกาเนี่ยไปสัก สองสาม ปีไม่มีปัญหาตามกันทัน
อืมฮึ ใช่
นะครับแต่พอบวกกับความสามารถในการเชื่อมโยงหรือ integrate data ของเขาอ่ะซึ่งจีนทำได้ดีกว่า
ใช่ใช่อาจารย์เคยมีโอกาสได้คุยกับนักธุรกิจพรรคพวกด้วยกันเนี่ย เขาใส่ใจสนใจใช้ ChatGPT หรือว่าใช้ของไป่ตู้ใช้ของอาลีบาบา มากน้อยแค่ไหนขนาดไหนแล้วครับทุกวันนี้
โอ้วันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ตื่นตัวมากนะครับเป็นเรื่องที่ตื่นตัวแต่แต่ก็ยังบอกว่ายังมีอีกหลายคนที่ยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าถึงยังไม่ได้คิดถึง
อืมครับ
มันเขารู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่เรียกว่าถามใครถามเพื่อนๆชาวจีนก็ก็รู้หมด
ใช่ ใช่
นะครับแต่ว่าก็ยังมีไม่ถึงครึ่งที่ไปสมัคร
อืม โอ้ครับ
ChatGPT
อืมโกลแมนแซกเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ประเมินไว้ว่าเร็วๆนี้แหละ อิทธิพลของ Chat GPT เนี่ย หรือว่าเป็นของจีนของชาติไหนก็ตามแต่เนี่ย ในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยจะทำให้คนตกงานถึงสามร้อยล้านตำแหน่ง อาจารย์เป็นห่วงเรื่องนี้ไหมครับ
เป็นห่วงเรื่องนี้เลย
อืม
แล้วแล้วตอนแรกที่เป็นห่วงเนี่ยผมเนี่ยก็ไปถาม ChatGPT
ครับอื
<laughs> ผมถามเลยเราต้องถามเจ้าตัวไงใช่ไหมเจ้าตัวมาลิดรับมันเป็นปัญหาเนี่ยแหละผมก็เลยไปถามเฮ้ยผมก็ถาม ChatGPT ว่าการมาของคุณเนี่ย
ม ใช่ เออเออ ครับ อืมอืม ครับ
นะฮะจะทำให้คน
ตกงานอืม
ตกงานหรือมีผลกระทบต่อตลาดแรงงานแค่ไหน
ครับ
เขาตอบมาว่าอะไรรู้ไหม มีผลกระทบมากเลยครับมหาศาลแบบนี้เลย นะครับ
ต้องทำหาอาชีพที่ ChatGPT ทำไม่ได้
<laughs> รู้ไหมว่า ChatGPT ตอบผมว่าไง
ว่า
ก็ตอบมาขำดีนะแต่ไม่ต้องห่วงไป
ครับ
นะฮะเราจะสร้างงานใหม่ๆขึ้นมา
นั่นน่ะสิอ่า
ซึ่งงานใหม่ๆ
ครับ
ที่ให้พวกมนุษย์ทั้งหลายอ่ะก็คือเป็นงานที่มาดูแลเรา
อ๋อผมมีคำถามน่าสนใจอย่างหนึ่ง
ครับ
ผมจะให้อาจารย์ทดสอบกับ ChatGPT
ครับ
ถาม ChatGPT ว่าณวันนี้คนไทยตกขบวนเรื่อง เอ ไอ หรือ ChatGPT หรือยังอาจารย์ช่วยช่วยดูให้หน่อย
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปแรงนะครับ
ครับ และเพื่อให้เห็นภาพพัฒนาการด้านเทคโนโลยีแชทบอทของจีนได้ชัดเจนขึ้นไปดูข้อมูลและแนวนโยบายของจีนเรื่องนี้จากรายงานของอาชุยจากปักกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม รัฐบาลจีนให้ความสำคัญอย่างสูงกับการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์รุ่นใหม่ การประยุกต์ใช้เทคนิค เอ ไอ กลายเป็นช่องทางใหม่ที่ปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ขอเชิญติดตามครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา สำนักงานข้อมูลอินเทอร์เน็ตแห่งชาติจีน ประกาศวิธีการบริหารการเปิดบริการปัญญาประดิษฐ์แบบรู้สร้าง หรือ Generative เอ ไอ เพื่อสอบถามความคิดเห็นของประชาชน นับเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของจีน ในการสนับสนุนการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์แบบรู้สร้างตามกฎหมาย นักวิเคราะห์เห็นว่า วิธีการดังกล่าวเรียกร้องให้ข้อมูลจากเครื่องมือ เอ ไอ เป็นจริง ถูกต้อง และหลากหลาย พยายามสร้างความสมดุลระหว่างการกำกับดูแลกับการส่งเสริมการพัฒนาเครื่องมือ เอ ไอ เมื่อไม่นานมานี้ บริษัทไป่ตู้ของจีนได้เปิดตัวแพลตฟอร์มเหวินซินยี่เหยียน หรือ ErnieBot ซึ่งเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่บริษัทไป่ตู้ประดิษฐ์คิดค้นด้วยตนเอง และเข้าใจภาษาจีน วัฒนธรรมจีนมากกว่า เมื่อกล่าวถึงที่มาของชื่อเหวินซินยี่เหยียน ผู้รับผิดชอบของบริษัทไป่ตู้บอกว่า คำว่าเหวินแปลว่าภาษาและตัวอักษร คำว่าชิน แปลว่าเข้าใจด้วยความจริงใจ คำว่าอี้เหยียนมีทั้งหมายความว่ารักษาคำพูด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามนุษย์กับเครื่องมือ เอ ไอ จะได้สื่อสารกันอย่างราบรื่น ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้เปรียบเทียบการตั้งคำถามให้เหวินชินยี่เหยียน ปิง และ ChatGPT พบว่าการตอบคำถามของเครื่องมือ เอ ไอ แบบรู้สร้างแต่ละอย่างมีข้อดีของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ถามว่าผู้เขียนหนังสือเรื่องเตาซันถี อุบัติการณ์สงครามล้างโลกเป็นใคร คำตอบของเหวินชินยี่เหยียนค่อนข้างละเอียด ได้แนะนำอายุ ประวัติการศึกษา และความสำเร็จของหลิวซือชิน ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ส่วนคำตอบของปิงและ ChatGPT ค่อนข้างสั้น ต่อไป โมเดลภาษาขนาดใหญ่ของจีน อย่างเช่นเหวินชินยี่เหยียน จะมีโอกาสกลายเป็นแพลตฟอร์มทั่วไป ช่วยให้ธุรกิจต่างๆ ซึ่งรวมทั้งการเงิน พลังงาน สื่อมวลชนเป็นต้น ล้วนสามารถดำเนินการปฏิรูปแบบอัจฉริยะ และเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างคุณค่าทางธุรกิจอย่างมหาศาล ในอนาคต จึงจะเร่งการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคนิค เอ ไอ ทำให้เครื่องมือ เอ ไอ พัฒนาด้วยดี และอำนวยประโยชน์ให้กับมวลมนุษย์
อย่างที่บอกว่าแชทบอทของจีนอย่าง เอลี่บอทของไปตู้นั้น จะเก่งการสื่อสารด้วยภาษาจีนมากกว่าภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่รู้ภาษาจีนก็จะได้เปรียบในการใช้อย่างแน่นอน แต่ทำอย่างไรให้คนไทยเก่งภาษาจีน ช่วงหน้ามีมุมมองของสองอาจารย์ ที่จะมาบอกเคล็ดลับการเรียนภาษาจีน และใช้ชีวิตในจีนให้สนุกจับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ